สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับรุ่น2หัวพัดลมนะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับก่อนอื่นเราต้องมาประกอบแบตเตอรี่ก่อนนะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ420 แอมป์ด้วยกันนะครับสำหรับชุด ที่เห็นอยู่นะครับอันนั้นเป็น24 โวลต์นะครับก็ประกอบทิ้งไว้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็สามารถที่จะสั่งให้ผมประกอบได้จะว่ากันเป็นชุดหรือว่าจะเอาเฉพาะแบตเตอรี่ก็ได้ นะครับถ้าหากว่าทั้งชุดก็คิดไปแต่ละส่วนแต่ละตัวว่าต้องการอะไรบ้างชาร์จรถชาร์จบ้านชาร์จโซลาร์เซลล์รวมถึงอินเวอร์เตอร์นะครับก็แจ้งผมมาได้นะครับสำหรับท่าน ที่ต้องการให้ประกอบแบตเตอรี่400นะครับ400 แอมป์นะครับถือว่าพลัง แบบเหลือๆนะครับทีเดียวจบนะครับผมแต่ก่อนผมก็สั่งแบตเตอรี่มานะครับตั้งแต่เล็กยันใหญ่นะครับพอมาเจอ400 แอมป์ผมก็ ตรงๆว่าคือ มันทำแล้วมันจุใจจริงๆนะครับอยู่ได้นานจริงๆมีพลังที่เยอะจริงๆนะครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งแอร์นะครับสองพัดลมเอาไว้บนหลังคาเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาดูในเรื่องการทำงานของ ชุดควบคุมของ แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้กับ เจ้าของรถฟังนะครับเจ้าของรถเป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับเดินทางมาจาก จังหวัดหนองคายนะครับมาติดตั้งแอร์ไฟฟ้าวันนี้นะครับเพื่อจะนำรถคันนี้นะครับไปใช้งานในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีโต๊ะทำงานนะครับจะมีที่ทำงานอยู่ในรถคันนี้นะครับ ในเรื่องของการทำงานของแต่ละ เบรกเกอร์แต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันจะทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นที่เรา จะใช้งานกับแบตเตอรี่ก้อนนี้เป็นแบตเตอรี่ 400 แอมป์ด้วยกัน นะครับอยู่ภายในเป็นระบบ 12 โวลต์เนาะ
ครับ
เป็นระบบ 12 โวลต์ปลั๊ก 2 ตัวอันนี้คือ ปลั๊กที่มาจากแบตเตอรี่ รถยนต์เราก็คือปลั๊กตัวแรก ส่วนปลั๊กตัวที่ 2 ก็คือเป็นปลั๊กที่มาจากแอร์
อ่า
คือตัวนี้ครับแอร์เป็นแอร์รุ่นใหม่นะครับเพิ่งจะมาใหม่เลยรุ่นนี้ลมแรงมาก ทีนี้ ปลั๊กตัวนี้ทำไว้เพื่ออะไร ก็คือทำไว้เพื่อถ้าหากว่ามันเกิดเหตุ ใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมแบตเตอรี่ก้อนนี้ได้
ครับ
สมมุติว่ามันเกิดการลุกไหม้ ข้างนอกเรายังมีเบรกเกอร์ที่คอยตัดมันได้ทั้งหมด
ครับ
แต่ถ้าภายใน มันไม่สามารถที่จะหยุดยั้งอะไรมันได้ เราก็ดึงปลั๊กพวกนี้ออกเนี่ย ดึงง่ายๆครับ
ปลั๊กเสียบเป็นปลั๊กเสียบใช่ไหม
ดึงง่ายๆเลยดึงมันออกไปจากกัน
อ่า
แล้วเราก็เอานำแบตเตอรี่ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยออกนอกรถไปซะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ยังไงยังไงเสียเราต้องขยับแบตเตอรี่ก้อนนี้ได้
อ่
เพื่อจะถ้าเกิดมันอะไรก็แล้วแต่แต่ข้างนอกเรามีเบรกเกอร์คอยควบคุมมันอยู่ทั้งหมดเลย มันก็จะไม่เกิดเหตุใดๆเพราะว่าเบรกเกอร์เราคอยป้องกันมันไว้
ครับ
กับอุปกรณ์เราทุกชิ้นที่เราทำมันขึ้นมาแต่ภายในเราคุมมันไม่ได้
ครับ
ไม่ว่าจะ ดับเพลิงชนิดไหนก็ช่างถ้ามันเกิดอุบิเหตุภายในก้อนแบตเตอรี่ น้ำก็ดับไม่ได้เยาย่อนลงน้ำน้ำก็ดับมันไม่ลง เพราะว่ามัน spark กันภายใน
ครับ
ไม่ว่าวัตถุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโฟมฉีด อะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้นอกจากว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเราก็เอามันออกไปซะ
ครับ
อันนี้คือความปลอดภัยระดับหนึ่งผมจะไม่ยึดน็อตใดๆทั้งหมดกับแบตเตอรี่
ครับ
คือสิ่งเนี้ยที่บอกไว้ก็คือ มันไม่ได้เกิดเหตุ ง่ายๆแต่เพื่อความปลอดภัยของการใช้งานก็เราก็ทำเผื่อเอาไว้ก่อน
ครับ
เนาะ ทำเผื่อเอาไว้สำหรับที่ว่า
ตอนนี้ก็เอาแค่ไอ้อะไรที่ไอ้กาวอะไรเนี่ยที่มากันมันเลื่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไม่ให้มันไปไหนแค่นั้นเนี่ยแต่เราสามารถยกมันออกไปได้เลย
โอเค ยกได้เลยครับ
อะ มันคิดอะไรไม่ออกก็เอามันออกไปก่อนไปทิ้งน้ำทิ้งอะไรก็แล้วแต่
ทำอุบิเหตุอะไรกัน
เพราะเราไม่รู้อนาคตอยู่กับผมไม่เป็นไรปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้า10 ปี5 ปีข้างหน้าเราไม่รู้ ถูกไหม
ใช่ครับ
เราไม่รู้เราก็เอาทำให้มันแบบ ง่ายๆไว้ก่อน
ครับ
ถ้าเราไปทำยัดไว้ในหลืบในรูอะไรเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ไม่อยากจะคิดนะเนาะอันนี้คือผมพูดในเผื่อในสิ่งที่มัน
อ๋อ
อาจจะไม่เกิดอะไรเลยแหละแต่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเนาะพลังมันเยอะ
ครับ
เดี๋ยวผมอันนี้จบไปเนาะไอ้ปลั๊ก2ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือที่ผมพูดก็คือเอามันออกแล้วก็เอาแบตออก
อ่า ถ้าเกิดอุบิเหตุอะไรก็ดึงมา
ใช่แต่มันก็ยากอยู่เนาะ
ตัวที่หนึ่ง
ทีนี้ตัวที่หนึ่งก็คือเป็นเบรกเกอร์ที่ไว้สำหรับเปิดแบตเตอรี่ ออกมาจากแบตเตอรี่ มาเป็นเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งแล้วจ่ายไปอุปกรณ์อื่นๆถ้ายกเบรกเกอร์ปุ๊บ เบรกเกอร์ตัวนี้พร้อมที่จะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เรามีอยู่
ครับ
ที่เราจะไปเปิดอะไรเราก็ดูตามที่ได้เขียนเข้าไว้ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ชาร์จรถยนต์ก็คือเอาตัวแรกนะเป็นเบรกเกอร์ชาร์จรถยนต์ก็คือสายเส้นนี้มาจากแบตเตอรี่ของรถยนต์
ครับ
พอเรายกเบรกเกอร์ตัวนี้มาไหลแบตเตอรี่รถยนต์กับแบตเตอรี่ของเราอันนี้มันจะถึงกัน
เวลารถเครื่องติด
เราสตาร์ทใช่พอติดเครื่องปุ๊บไดชาร์จของรถยนต์ก็ทำงานเพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ไดชาร์จรถยนต์เราไม่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่พวกนี้ได้เต็มได้
ครับ
พอไดชาร์จรถยนต์ยิ่งรถแบบนี้มัน แรงดันของไดชาร์จมันอยู่ที่ประมาณ 13.8 13.8 ไม่สามารถทำให้แบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มได้ต้องตั้งอยู่ประมาณ14กว่าทีนี้มันก็ได้แต่มันไม่เต็มร้อยได้สักประมาณสัก 70-80% ของแบตเตอรี่ก้อนนี้ก่อนการที่จะทำให้แบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มได้ต้องใช้กับ
ครับ
switching ตัวนี้เท่านั้น ก็คือแปลงไฟจาก 220 มาเป็นไฟแบตเตอรี่ 14.2 14.5 โวลต์ มันจะถึงจะทำให้แบตเตอรี่ก้อนนี้เต็ม 100%
คือต้องเสียบไฟบ้านหรือว่าไง
เสียบไฟบ้านเท่านั้นเหมือนที่ผมกำลังเสียบไว้ให้ดูอยู่นี่
เสียบไปบ้านนี่ต้องยกเบรกเกอร์ตัวไหนครับ
ทีนี้ตอนนี้คือ เรายกเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งก็คือแบตเตอรี่ก้อนนี้กับแบตเตอรี่รถยนต์เราถึงกัน
ไดชาร์จ ครับ
ถ้าหากว่าเราวิ่งเราเปิดได้แต่พอเราจอดถึงที่จุดหมายปลายทางเมื่อไหร่ เราจะต้องเอามันลงทุกครั้ง
อืม
ไม่งั้นมันจะเชื่อมต่อกันตลอดเวลา
ครับ
มันก็จะเกิดปัญหากับแบตเตอรี่รถยนต์เราเหมือนกันเพราะว่าแรงดันของแบตเตอรี่ก้อนนี้มันเยอะกว่า
อ่า
แล้วก็โวลต์ไอกระแสมันก็เยอะกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราถึงที่จุดหมายปลายทางเราจะต้องเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ลงทุกครั้ง
ครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ตัวที่สามก็เป็น
ตัวที่สาม
เบรกเกอร์แอร์ไฟฟ้าก็คือถ้าเรายกเมื่อไหร่แล้วเราเปิดเบรกตัวแรกไว้ยกตัวที่สามเมื่อไหร่ปุ๊บเสียงแอร์มาแล้ว
ตัวที่สามเปิดแอร์
เสียงแอร์มาใช่เปิดแอร์เราก็สามารถเอาผมเปิดแล้วกันเพราะมันร้อนแหละ <laughs> เอาเปิดแอร์ เนาะช่องแอร์อาจจะดูเล็กๆหน่อยแต่ลมแรงมากแล้วมันสามารถบิดซ้ายบิดขวา
ครับ
ลมแรงกว่าทุกรุ่นเลยนะมันพุ่ง มันไปไกล ข้อดีของมันคือมันไปไกล
ก็ไปไกลนะ
มันไปไกลครับ นี่ขนาดเราเปิดเบอร์3นะ เบอร์ 4มี5เบอร์
แล้วมันมีกี่เบอร์
ครับ
ตัวที่สามแล้วตัวที่สี่
อันที่สามจบไปถ้าหากว่าเราเลิกใช้แอร์ เราก็ยกปิดมันซะ
ครับ
ตอนนี้เราใช้มันเพราะว่าเราร้อน มาดูตัวที่สี่ก็เป็น เบรกเกอร์ที่ชาร์จไฟบ้านก็คือตัวนี้นี่เอง
อ่า
ตัวสำคัญของเรา
ใช้ไฟบ้านเราต้องยกขึ้นใช่ไหมครับ
เราต้องยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็ตอนนี้เราเสียบไฟบ้านรอไว้อยู่เนาะ
อ่า
เราก็เปิดไฟบ้านก่อน มันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงสำหรับเอาไว้ปิดเปิด เนาะเดี๋ยวผม ส่องให้ดู ครับเบรกเกอร์ตัวนี้ไอ้สวิตช์ตัวนี้เราต้องปิดมันทุกครั้ง
อ๋อต้องปิดเปิดทุกครั้งอ๋อปิดก่อนนะ
เราต้องปิดมันก่อน ก่อนที่เราจะดับมันเราปิดมันก่อนเนี่ยสวิตช์ตัวด้านข้าง ก่อนที่เราจะ ใช้งานกับมันเรายกเบรกเกอร์เนาะเบรกเกอร์ชาร์จไฟบ้านปุ๊บขึ้นไป ปุ๊บขึ้นไป แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟ เรายกเบรกเกอร์ตอนนี้ ตัวชาร์จไฟกับแบตเตอรี่เราถึงกันแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดไฟใส่เข้าไปปุ๊บ